สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็ จะมาคำนวณสูตรนี้ต่อครับ สำหรับสูตรเลขท้าย3ตัว2ครั้งครับ ก็ยังโชคดีครับงวดที่ผ่านมา ก็เข้าไปที่2ตัวบน36เลขออกไปที่63ส่วนเลขท้าย3ตัว2ครั้งมันออกไปที่309เพราะว่า2ตัว3ตัว2ครั้ง เข้าไปที่309ครั้งที่2ตอนนี้สูตรนี้ พอเข้าตรงกลางแบบนี้ อีกชุดหนึ่งครับ เพราะว่างวดก่อนนั้นเข้า781แบบนี้งวดนี้เข้า309คือจะสลับไปมาครับ เพราะว่ามันเอาตายตัวไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะออกแบบไหน แต่งวดก่อนนั้นเข้าไปที่781แล้วก็เข้า3ตัวบนคือ894งวดนี้ ก็ เลขก็เข้าไปที่3663เนี่ยครับ แต่ไอ้3ตัว2ครั้งมันออก309มันก็ยังอยู่ตรงกลางแบบนี้อีก2งวดติดแล้วครับ ที่เลขอยู่ตรงกลาง เพราะว่า งวดก่อนออก781เนี่ยครับออก781อันนี้ของงวด ที่ออก894ที่เราได้894ตรงนี้งวดนี้ได้3663แต่เลขท้าย3ตัว2ครั้งก็ยังมาอยู่ครับ309ก็ถือว่ามา ชุดหนึ่งครับเนี่ย ถ้า ทำก็จะเป็น2ชุดก็จะเป็น903แล้วก็309มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก2ชุดก็จะเป็น6ชุด ต่อไปครับจะมาคำนวณให้งวดวันที่1เมษายนครับ จะใช้เลข5เลข3แล้วก็เลข7ครับงวดนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะใช้เลขตัวนี้ครับ1 4แล้วก็เลข8งวดนี้ก็เลยใช้5 3 7ได้8ครับ นี่คือตัวเลขที่ได้ครับ8ก็ไปเป็น0 0แล้วก็1 1แล้วก็4 4แล้วก็5 5แล้วก็7เอาแถวบนบวกกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับจะได้คือชุดแบบนี้ เราก็จะใช้ตัวเลขตัวเดิมครับ ตัวนี้ หลักหน่วยก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ชุดกลางนี่เดี๋ยวผมจะจับให้อีกชุดหนึ่ง กันไว้ครับ นี่ครับชุดแรกก็จะได้1885ตรงนี้ครับ185แล้วก็187ชุด2ก็จะเป็น155 157 นี่ครับสำหรับ4สูตร4ชุด หลักๆก็จะเป็นแบบนี้ครับงวดนี้จะได้185 187 155แล้วก็157เลขเบิ้ลนี่ถือว่าสวยเลยครับนี่155และทีนี้เราจะมาจับตรงกลางนี้อีกสองชุดครับ งวดนี้ผมจะจับให้ ก็จะได้014แล้วก็410ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับ เพราะว่าออกมาสองงวดติด ก็จะเป็น014แล้วก็410นี่ครับ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุดแต่หลักๆก็จะมีชุดนี้ครับ สูตรหลักสูตรเดิมของเราก็จะมีอยู่ ตรงนี้2ชุดที่เพิ่มเติมมาก็คือ2ชุดนี้ เพราะว่า2ชุดนี้เขาออกตรงกลางแบบนี้ มา2งวดติด แต่ชุดหลักๆก็คือชุดเนี้ยครับ185 187 155แล้วก็157แต่ตัวนี้ ในเมื่อเขาออกแบบนี้ ก็กันไว้สัก2ใบครับสำหรับใบ ลอตเตอรี่ครับ สำหรับสูตรนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางครับในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับ งวดประจำวันที่1 เมษายน นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ ก็จะเป็นอยู่6ชุด ชุดหลักๆก็จะอยู่4ชุดเหมือนเดิมครับแต่นี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเลขมันออกแบบนี้ นี่ครับเลขตรงกลางเนี่ย เราก็จะได้014แล้วก็410พองวดนี้ออก309งวดก่อนออก781แบบนี้ ก็เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดประจำที่1 เมษายน คลิปนี้ก็นำสูตรนี้มาฝากทุกท่านครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ เอาไปเป็นแนวทางครับ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ขอบคุณครับ